ครับ สวัสดีครับ ผมนายทวีศักดิ์ ระคนจันทร์นะครับ นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์สาขาวิทยาเอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ตอนนี้ก็สำเร็จการศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้รับรางวัล เยาวชนดีเด่นแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในสาขาพัฒนาเยาวชน บำเพ็ญประโยชน์ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเยาวชนครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ มีคุณค่าสำหรับนักกิจกรรมที่สร้างสรรค์ผลงานมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนกระทั่งปีสี่ครับ คือก่อนหน้านี้ก็ มีเพื่อนไม่ใช่รุ่นมีรุ่นพี่หนึ่งคนที่เคยได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติเนี่ยก็มาแนะนำว่าลองส่งผลงานนี้ไปดูไหมว่ามีอะไรที่สามารถที่จะ ให้ คุณค่ากับเราได้บ้าง ก็เลยรวบรวมผลงานตอนมัธยมเนี่ยก็คือจะทำกิจกรรมอยู่เรื่อยๆ จนเข้าปีหนึ่งปุ๊บปฏิญาณตัวเองว่าไม่เอาแล้วพอแล้วกิจกรรมเหนื่อยเหลือเกิน สรุปพอไปมาคือ เอ่อเรามีจิตวิญญาณพูดเรามีจิตวิญญาณเนี่ยก็ เป็นจิตวิญญาณของนักกิจกรรมอยู่แล้ว แต่เราไม่สามารถที่จะเรียนอย่างเดียวไปได้ เพราะว่าการเรียนอย่างเดียว มันไม่สามารถส่งผลช่วยอะไรให้ชีวิตเราดีขึ้น เพราะว่าเกรดเฉลี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญกับชีวิตเอ่อการอยู่ร่วมในสังคม แล้วก็การเอาตัวรอดในสังคม ผมว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การทำกิจกรรมก็ถือว่าเป็นการเอ่อแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นที่เราใช้ชีวิตใน ในกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยว่าแต่ละคนเนี่ยมีชีวิตมีจิตใจอย่างไร เราสามารถเข้าหาเข้าถึงเขาได้อย่างไร และเราสามารถจะอยู่ร่วมกับเขาได้อย่างไร นั่นคือสิ่งสำคัญมากกว่าครับ มอให้อะไรผมบ้าง ถามว่าให้อะไรผมบ้าง ให้ทุกๆอย่าง ครับผมก็ไม่ใช่ให้เกรดเฉลี่ยผมอย่างเดียว แต่สิ่งที่ได้ก็คือคุณค่าแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็คือการสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี แล้วก็ เอ่อพอจบจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ปุ๊บก็มีงานรองรับเลย ก็ถือว่าเป็นเอ่อผลที่ดีผลตอบแทนที่ดีสำหรับชีวิตในการเรียนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับผม แล้วก็ฝากถึงน้องๆเนาะที่เป็น เยาวชนที่กำลังทำกิจกรรมอยู่ว่าเออผมเชื่ออยู่แล้วว่าทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกมีหัวจิตหัวใจที่เป็นสาธารณะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ แต่ว่าจะมีพื้นที่ส่วนไหนเนี่ยที่สามารถแสดงออกได้มากที่สุดก็ให้น้องๆเนี่ยพยายามค้นหาตัวเอง แล้วก็ หาวิธีการที่จะช่วยเหลือสังคม แล้วก็ตอบแทนบุญคุณที่แผ่นดินที่น้องได้อยู่ให้ได้มากที่สุดนะครับเอ่อฝากถึงน้องๆทุกๆคนเลยว่าทำในสิ่งที่ชอบคือความสุข แล้วก็ชอบในสิ่งที่ทำคืออิสระครับ ขอบคุณครับ